สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะเช้าๆนี่มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราห่างหายไปจากบอนสีก็หลายเดือนนะคะพี่กันตรีไม่ได้นำเสนอเนาะ ตอนนี้นะคะบอนสีของเราณวันที่ ปลายเดือนมีนาคมนะคะ29นะ30นะช่วงนี้นะคะเพื่อนๆลองมาดู บอนสีของเราก็กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ อันแรกที่จะให้ดูนี่คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะสวยงามนะคะเพื่อนๆดูนะคะอันนี้เป็นดอกเขาแล้วก็ขึ้นมาอีก เป็นบอนสีในวงบ่อนะคะถ้าใครติดตามผลงานของพี่กันตรีจะเห็นว่า ก็จะมีวงบ่ออย่างเงี้ยนะ ช่วงนั้นบอนสีก็จะเยอะกว่านี้นะคะ นะตอนนี้น้องยุบไปพักหนึ่งยุบไปหมดเลยนะเพื่อนๆเนาะก็เป็นธรรมชาติของเขา ถึงเวลายุบเขาก็ยุบถึงเวลาขึ้นมาเขาก็ขึ้นนะคะ ยุบไปแล้วเขาจะไปโตที่หัวนะคะจะไปเพิ่มทำให้หัวของเขา โตนะคะอันนี้เป็นบอนสี เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเป็นบอนสีโบราณนะคะ นะก็คือรัชกาลที่5นำมาจากยุโรปนะคะ แล้วมาตั้งชื่อเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์ก และที่จะขาดไม่ได้ของคู่กันก็คือเจ้ากรุงไกเซอร์ นี่เห็นไหมคะเจ้ากรุงไกเซอร์เรากำลังแตกนะเพื่อนๆแตกพุ่ม สวยมากเลยนะคะ กำลังแตก ใบหนามากเลย นะอันนี้คือเจ้ากรุง ไกเซอร์นะคะสวยนะคะมีต้นพริกเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นเอง มีพริกนะคะ นี่เรามาดูนี่นะน้องแตกนะคะ ช่วงที่ยุบไปนะคะพี่กันตรีก็รดน้ำด้วยผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังนะรดไปตลอด รดตลอดแหละเนาะยุบไป ที่ชิงยุบก็ยุบที่ขึ้นมาก็ขึ้นมานะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่ต้องกลัวนะคะเรามีเครื่องดื่มชูกำลังสักอย่าง น้องบอนสีของเราชอบนะคะ นะ นี่เดี๋ยวก็จะขึ้นมาอีกนะเพื่อนๆมีหญ้าก็พยายามเก็บออก เก็บออกเป็นหญ้า นี่ วงนี้สวยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไม่ได้พรวนดินอะไรเลย นะ เครื่องดื่มชูกำลังบวกผงชูรสเดี๋ยวมาดูด้านนี้อีกวงนึง นี่เอามาดูนะคะ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ บอนสีเนี่ยเขาไม่ชอบแดดนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าแดดใบก็จะไหม้เห็นไหมเนี่ยใบไหม้เห็นไหมนะ ช่วงนี้อีกเดือนนึงนะคะเพื่อนๆจะผ่านพ้นไปได้ไหมเดี๋ยวเรา มารอลุ้นกันจะผ่านเดือนเมษาไปได้ไหม นะอันนี้เขาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงนี้ชมพูอันดามันนะคะ ชมพูอันดามันนี่ชมพูอันดามัน สวยงามเหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิมทับทิมเม็ดเล็ก ทับทิมเม็ดเล็ก เดี๋ยวเรามาดูเรามาลุ้นเจ้ากรุงเดนมาร์กของเราดีกว่า เพราะรู้สึกว่าเขาจะโดดเด่นกว่าใครเลยนะ โดดเด่นกว่าใครเลย นี่หน้าวัว หน้าวัวหน้าวัว สวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะช่วงนี้บอนสีของใครที่ยุบไปไม่ต้องเสียใจเนาะเพื่อนๆเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของบอนสี ถึงเวลาเขายุบเขาก็ยุบนะคะถึงเวลาเขาแตกใหม่เขาก็แตก เราก็ เครื่องดื่มชูกำลังบวกผงชูรสใส่เข้าไปเลย รดเข้าไปเลยเช้าเย็นก็ได้หรือ3 วันรดครั้งก็ได้ นะเดี๋ยวเราก็จะได้บอนสีที่ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ลองมาดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูนี่อีกวงนึง นี่วงนี้เป็นอะไรมะเขือพวงไปแล้วมะเขือพวงขึ้นมา นี่วงนี้ก็กำลังแตกทีแรกก็ยุบหมดเลยนะเพื่อนๆเนาะ ยุบหมดเลยนี่เขากำลังแตกใหม่ขึ้นมานี่แตกใหม่ ใบเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย บอนนี่ก็ทีแรกก็เต็มบ่อเหมือนกันก็มีเหลืออยู่แค่เนี้ย นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งวง ว้าววงนี้มาดู วงนี้มาดู วงนี้อยู่กลางแดดเนาะแดดเปรี้ยงๆเลย แต่ก็พยายามที่จะขึ้นมา เอาดู เดี๋ยวจะรดน้ำอีกแล้ววันนี้นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆกำลังขึ้นมาเลย เดี๋ยวเมษาก็จะพ้นวิกฤตละนะคะเมษาก็พ้นละเนาะ เดี๋ยวเราดูอีก1 เดือนว่าบอนสีเราจะเป็นยังไงนะคะ แต่พี่กันตรีก็ไม่ได้วอรี่อะไร เนาะ เป็นเรื่องธรรมชาติของเขาเราต้องเข้าใจเนาะ ต้องเข้าใจเขาถึงเวลายุบเขาก็ยุบถึงเวลา ขึ้นมาเขาก็ขึ้นมาเหมือนเดิมเห็นไหมคะยังก็สวยเหมือนเดิมเห็นไหม สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมนะคะให้เราสวยงามเหมือนเดิม แต่เราอย่าลืมก็แล้วกันนะคะเครื่องดื่มชูกำลังบอกผงชูรสที่พี่กันตรีบอกอะนะอย่าลืมนะคะของเขาดีจริงๆไม่เชื่อนะไม่เชื่อลองใช้ดูเลยก็อยากให้เพื่อนๆลองใช้ดู ไม่ได้แพงอะไรนะคะ ราคาก็ซองละ10 บาท20 บาท พี่กันตรีซื้อเป็นซองใหญ่เลยเดี๋ยวก็จะรดน้ำอีกแล้ววันเนี้ย นี่ต้องคอยดูเนี่ย เห็นไหม ค่ะวันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ